งั้นพูดไปถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ผม ไม่เสียใจเลยที่วันนี้ผมตัดสินใจยืนอยู่ข้าง ประชาชนปลดแอก เพราะผมมองเห็นความไม่เป็นธรรมในสังคมนี้มาอย่างยาวนาน นะครับคนจนโดนรังแก นะครับข้าราชการ นะครับไม่ได้มุ่ง ที่จะทำงานรับใช้ประชาชน แต่กลับใช้อำนาจในมือในการหาประโยชน์ ข้าราชการจำนวนมากมายที่วันนี้ร่ำรวย ทั้งที่ลำพังเงินเดือนไม่มีทางที่เขาจะมีทรัพย์สินมากมายได้ขนาดนั้น นะครับ เราต้องทำยังไงก็ได้นะ ให้ประชาชนไทยแข็งแรง นะไม่ใช่ว่าวันนี้ ประชาชนไทยมีสิทธิ์เพียงแค่การไปลงคะแนนเลือกตั้ง ที่เหลือนะครับเป็นเรื่องของ นักการเมืองเป็นเรื่องของข้าราชการ ถึงเวลาแล้วพี่น้องเอ้ย พวกเรานะครับ ต้องช่วยกันปฏิรูปประเทศ ต้องไม่ยอมแล้วนะครับ เราเสียเวลามา6 ปีไม่มีอะไรปฏิรูปเลยนะครับทุกอย่างก็เหมือนเดิม ประชาชนก็ยังโดนรังแก ข้าราชการก็ยังทำตัวเป็นใหญ่เป็นนายประชาชน วันนี้ผมดูการ นะครับมีอดีตทหารเก่า มาเรียกร้องให้ผบ.ทบ.ช่วยดูแลนายก แม่งโคตรตลกเลยครับ นะครับผบ.ทบ.ต้องดูแลนายก คุณกินยาผิดซองหรือเปล่า นายกจะต้องดูแลประชาชนทุกคนโดยเท่าเทียม แต่ไม่ใช่ ให้ทหารมีกองกำลังมาดูแลนายก มันตลกอ่ะผบ.ทบ.ใหญ่มาจากไหนเหรอครับ ไม่ใช่หน้าที่นายกเหรอที่จะดูแลประชาชนทุกคนอย่างเท่าเทียม นะครับไอ้พวกทหารหลงยุคพวกนี้นะครับ แม่งลืมตัวครับ มันก็ยังคิดแบบทหารนะครับ ว่าใครที่เป็นทหารแตะต้องไม่ได้ นะ ใช่ไหมครับแล้ววันนี้ประชาชนจะพึ่งใครนะครับ นะวันนี้นะครับเราจะเห็นว่า ถ้าตำรวจกับทหารเนี่ยเป็นแบบนี้ประชาชนไม่รู้จะพึ่งใครเลยนะครับ แทนที่ตำรวจจะมีหน้าที่พิทักษ์ประชาชน ทหารจะมีหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติ จากศัตรู แต่วันนี้ทหารกลับมาเล่นบทบาท วุ่นวายกับการเมือง วันนี้นายกต้องเป็นคนดูแลคนอื่นแต่ไม่ใช่คนอื่นมาดูแลนายก นะ มันเป็นเรื่องที่แปลกประหลาด อุบาทชาติชั่วว่าไงเถอะนะวันนี้ ระบบกลไกต่างๆนะของประเทศนี้มันบิดเบี้ยวไปหมดแล้ว แค่เห็นการใช้คดีความนะ เจ้าหน้าที่นะ ทำผิดกฎหมายผิดขั้นตอนไม่มีใครทำอะไรได้เลยนะ แต่ประชาชนกลายเป็นเหยื่อครับ ไม่มีปากมีเสียงไม่ได้ถูกยัดคดี นะทั้งที่ไหนบอกว่าประเทศนี้เป็นประชาธิปไตย อำนาจเป็นของประชาชน แต่วันนี้ประชาชนมีหน้าที่แค่กาบัตรลงคะแนนเหรอวะ นะคุณจะยอมให้ระบบแบบนี้เป็นต่อไปนะครับ วันนี้นะออกมาเข้าร่วมกับ กลุ่มเยาวชนดีกว่านะครับ เพราะอย่างน้อยเขาออกมาลุก ขึ้นมาต่อสู้เรียกร้อง นะครับถ้าปล่อยแบบเดิมนะครับเราก็ถูกกดหัวอยู่แบบนี้นะครับ นะ แล้วไหนๆมาวันนี้นะผมเห็นนะครับ บรรดาสสนะครับพรรคก้าวไกลนะครับ ที่ออกมาต่อสู้เคียงข้างกับประชาชน มาอยู่เคียงข้าง กับ น้องๆเยาวชนนะครับ ผมรู้สึกอายนะครับ ผมรู้สึกอาย นะครับ ผมอายที่พรรคของผมนะครับ ไม่สามารถรักษาสัญญา ไว้ให้กับประชาชน นะครับ นะ ผมคิดว่านะครับ วันนี้นะครับ พรรคการเมืองที่มีโอกาส นะครับที่จะเข้าไปเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ก็คือน่าจะเป็นพรรคก้าวไกล ส่วนผมเองคงจะไม่มีกำลังมากมายขนาดนั้นนะครับ นะแล้วก็คิดว่า ในอนาคตถ้าผมไม่เดินเส้นทางทางการเมืองต่อแล้วนะครับ ผมอยากวิงวอนขอร้องนะครับ ใครที่ชื่นชมและศรัทธาในตัวผมนะครับ ขอให้คุณเลือกพรรคก้าวไกล นะครับ อย่าไปเลือกพรรคการเมืองอื่นๆที่มันเคยตบัดสัตว์ นะครับนะ ถ้าเกิดคุณศรัทธาผมนะครับแล้วถ้าเกิดผมไม่สามารถเดินบนถนนการเมืองต่อไปนะครับ ขอให้คุณเลือกพรรคก้าวไกล นะครับ อันนี้คงเป็นคำขอร้องจากผมแล้วกันนะครับ ผม เคยก่อตั้งพรรคขึ้นมานะครับ ประกาศว่าจะปราบโกงปฏิรูปราชการสร้างงานสร้างอาชีพนะครับ แต่พรรคของผมไม่ได้เคยทำสิ่งเหล่านั้นเลยนะครับ ตั้งแต่ว่าเราจะไม่สนับสนุน เผด็จการ แต่ท้ายสุดก็ไปสนับสนุนเผด็จการ นะครับ จะปราบโกงก็ไม่เห็นปราบอะไรนะ แถมยังก้มหัวให้กับความไม่เป็นธรรม เพียงเพื่อจะรักษาสถานภาพ อยู่ในรัฐบาล นะครับ นะดังนั้นผมก็คิดว่า ถ้าจะให้ดีผมควรจะต้อง สนับสนุนคนอื่น นะเพื่อเขาได้ไปทำหน้าที่ นะครับ อาจจะเพิ่มสสให้เขาได้สักคนสองคนก็ยังดีใช่ไหม ผมก็ขอร้องว่านะครับ ถ้า เชื่อมั่นในตัวผมนะครับ ขอให้คุณเลือกพรรคก้าวไกล ผมนั่งจับตามองดูนะการต่อสู้ของเยาวชนมาตลอดเวลาเนี่ย ผมเห็นนะครับพรรคที่ยืนเคียงข้างอยู่กับประชาชนตลอดเวลาคือพรรคก้าวไกล คือสสหนุ่มคนรุ่นใหม่เหล่านี้นะ ที่ไม่เคยทอดทิ้ง ในขณะที่พรรคอื่นหดหัวอยู่ในกระดอง มีน้อยมากนะที่ออกมาครับ ที่ต่อสู้กับเผด็จการยัง ไม่ย่อท้อนะครับ นะอันนี้ผมประกาศแบบนี้เลยครับนะจะได้ จบปัญหา ไม่ต้องมีข้อคำครหา นะครับ ผมเป็นคนชัดเจนนะไม่ชอบแทงกั๊ก นะครับ ผมก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็บอกว่าวันนี้ผมขอยืนอยู่เคียงข้างกับเยาวชนนะครับ คอยเป็นพี่เลี้ยง คอยสนับสนุน นะครับ แต่ผมเองคง ถ้าเกิดเข้าไปทำงานการเมืองนะครับ แล้ว มีสสเพียงแค่คนเดียวนะครับมันก็คงจะทำอะไรไม่ได้ สู้เรา สนับสนุนคนอื่นที่มีโอกาสมากกว่าเราจะดีกว่า ผมเลยคิดแบบนี้นะ วันนี้ผมเห็นเด็กๆโดนรังแกโดนยัดคดี นะก็มีสสก้าวไกลไปคอยประกันตัว นะไปคอยอะไรเงี้ยเด็กๆก็ถูกกลั่นแกล้งประกันถูกมาก็อายัดต่อ อายัดเสร็จประกันอายัดอีกถูกตัดผมถูกก้อนผม ไม่ได้ไปสอบไม่ได้ไปเรียนนะครับวันนี้น้องๆเหล่านี้อยู่ในวัยเรียนทั้งสิ้นนะครับช่วงนี้เป็นช่วงการสอบแต่เขาต้องอยู่ในเรือนจำ นะครับนี่คือระบอบประชาธิปไตยที่คนเห็นต่าง ต้องติดคุกติดตาราง ในขณะที่คนตบัดสัตว์ต่างมีความเป็นอยู่ที่สุขสบายนะครับ นะพอแล้วนะครับกับความตอหลดตอแหลของประเทศนี้ผมจะไม่ทนมันอีกแล้ว นะครับ ผมจะไม่ยอมทนมันอีกแล้ว นะครับ ผมจะช่วยสนับสนุน ให้เยาวชนพวกนี้นะครับ ให้เขาได้ไปถึง ความฝัน ให้เขาได้ ออกมาปกป้องอนาคตของพวกเขาเอง นะครับ วันนี้ในเมื่อผมทำเองไม่ได้ใช่ไหมเราก็ต้องสนับสนุนเขา นะ ผมไปอยู่ก้าวไกลเหรอคงเป็นเรื่องที่จะลำบากนะครับ หนึ่งพรรคเขาจัดตั้งกันมานานแล้วนะ ผมไม่อยากไปเป็นตัวปัญหา ผมไม่อยากจะเข้าไปแล้วทำให้เขาเสียสมดุล นะครับถ้าผมเข้าไปแล้วผมก็ไม่รู้ว่า ในนั้น จะมีอะไรบ้าง นะครับเขาก่อตั้งเขาต่อสู้กันมานานผมไม่อยากเข้าไปชุบมือเปิบ นะ ผมคิดว่า ถ้าเราไปไม่ได้ เราก็ควรสนับสนุนคนอื่น เราไม่ควรกัก เราไม่ควรไปตัดคะแนนเขา เราควรต้องสนับสนุนเขา นะครับ ซึ่งผมมองดูแล้วนะว่า โอกาสที่ผมจะเข้าไปเดินบนถนนการเมืองเนี่ย มันค่อนข้างลิบหลี